หมกหน่อไม้ค่ะ นี่หมกจริงๆ
ครูสอนอัปเปอร์ผู้หญิงหรือผู้ชาย ฮะ ผู้หญิงหรือผู้ชายครูสอน ฮะ
ขนาดยังไม่หมกยังหอมแล้วเนี่ย หมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะ
ลืมใส่บักพริกหน่อย
ต้องใส่พริกไปด้วยนะ ถึงจะได้อร่อย เวลากินโดน กัดโดน
ตองขาด ซ้อนสอง น้ำไหลออกมาหมดแล้ว
<laughs> รั่วนิดหน่อย ไม่ไม่
วันนั้นลง <laughs> นอน
น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไปหมกแล้วนะคะ เพื่อนๆ เอาไปนึ่งค่ะ
ไปนึ่ง อืม
หมกหน่อไม้จ้า อือหือ หอมๆเลยค่ะ อือหื
เอาเอาปิ้งปลาเอา
อ มาค่ะเพื่อนๆกินข้าวด้วยกัน ข้าวเหนียวเนี่ยกระติบเบลอเลยอ่ะ อือหือ ข้าวกล้องด้วยข้าวกล้อง ข้าวกล้อง ข้าวกล้องน่ากินมาก